มาชมสถานการณ์น้ำฝั่งอำเภอวารินจังหวัดอุบลครับ ณ แยกรสพหรือแยกอุณหภูมิวารินนะครับ เวลานี้โดยประมาณก็ 6 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ
บ้างเล็กน้อย
วันที่ 18 ตุลาคม 65 โดยทั่วไปแล้วมีแนวโน้มลดลงทีละน้อยทีละน้อย ตรงนี้บนสะพานข้ามกุดปลาขาว จากอำเภอวารินไปทางสะพานใหม่ฝั่งอุบล ตามที่ดูน้ำแล้ว มีแนวโน้มว่าลดลงถึงจะเล็กน้อยก็ถือว่าลดลงนะครับ ก็ภาวนาก็ขอให้ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
ณ กุดปลาขาว
บริเวณหัวสะพานข้ามกุดปลาขาวนะครับ ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ทางนู้นนะครับ ไปสะพานใหม่อุบล ก็ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยทุกๆท่านนะครับ ลดลงทุกวันทุกวันถึงน้อยๆก็ยังดีกว่าไม่ลดนะครับ เพื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติอย่างรวดเร็วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ
ปลาพวกน่ะ พ่อแม่พาย้ายมาอยู่พี้ มันปากบางแดงโพด ซุมเขาเองก็หลาย ซุมน้อยๆ มันบางแดง ปลาปาก
ปลาปากนั้นมันเข้าดี
ปลาปากบางแดงเข้าดี
กระสังสามเส้น
แม่น กระสังสามเส้น
เขาตัวน้อยไปอยู่เลย
ซุมไปกำนกเขาก็